สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ที่จะพบกันทุกวันจันทร์ค่ะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกานะคะ ทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ ความเครียดนะคะเป็นนกลไกโดยธรรมชาติที่ช่วยให้มนุษย์เตรียมตัววางแผน และรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่เรารู้สึกเครียดกลัววิตกกังวล ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะเราจะขวนขวายหาความรู้ หาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ ให้มีการวางแผนและการเตรียมการรับมือกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นค่ะ ป่วยแบบนี้แอบวิตกว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ ไข้ 37.5 ไอ น้ำมูก มีผื่น ตาแดง ท้องเสีย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หายใจเร็ว หายใจลำบาก มีอาการเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก่อนตัดสินใจไปตรวจโควิด ดูเงื่อนไขเหล่านี้ประกอบด้วย 14 วันก่อนหน้าเคยใกล้ชิดผู้ป่วย 14 วันก่อนหน้าเคยไปสถานที่ที่พบผู้ติดเชื้อ เป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัว อาการเหล่านี้รุนแรงขึ้นในช่วง 5 วัน หากเข้าข่ายข้างต้นมีความเสี่ยงรีบไปหาหมอ ถ้าไม่เข้าข่ายให้คอยสังเกตตัวเองจนครบ 14 วัน ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้นะคะ หลายๆคนย่อมมีความเครียดสะสมและกดดันอย่างมาก แต่การมีพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันบ้าง แม้การแพร่ระบาดจะยังไม่จบลงในเร็ววันนี้นะคะ แต่การระบายความเครียดที่มีลงไปบ้าง ก็จะเป็นการเยียวยาและเพิ่มกำลังใจที่ดีที่สุด ที่เราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ